คือคนที่แบบอายุมากๆเนาะ อย่างมดเองเนี่ยอายุมากแล้วเนี่ย อายุมากแล้วเนี่ย มันเสี่ยงต่อการเป็นเบาหวานความดันเนาะ เสี่ยงมากๆเลยนะคะ แล้วบางทีก็หอบด้วยนะ หอบด้วย ไม่ว่าจะเป็นข้อติดเอ่ย ความจำเอ่ย เคยไหม หาโทรศัพท์เนี่ยบางทีอะ เอาไปวางไว้ไหนวะ เอาไปวางไว้ไหนวะ เข้าห้องน้ำวางหรือเปล่า เดินหาโทรศัพท์ทั้งวัน เดินหาโทรศัพท์เพราะอะไร ลืม เนี่ยความจำไง ความจำมันไปก่อนนะคะ ขึ้นบันไดเข่าก็จะก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ บางทีก็เหมือนกับลอยไปเลยเนาะ รู้จักลอยไปเลยไหมคะ ก็ขามันแบบไม่มีแรงอ่ะ มันเหมือนแป๊บไปเฉยๆน่ะ มันขึ้นบันไดน่ะ ถ้าไม่มีอะไรมาพยุงนะ ก็คือล้มนะ ก็คือล้ม เพราะฉะนั้นนะคะ สวต้องดูแลตัวเองค่ะ ต้องดูแลตัวเอง อย่าให้เป็นภาระกับลูกหลานเนาะ เพราะว่าถ้าป่วยคนเดียว ป่วยทั้งบ้านใช่ไหม ป่วยคนเดียว ป่วยทั้งบ้าน ถ้าบ้านมีคนป่วยเนี่ยจะรู้ดีเลยนะคะ รู้สึกว่าเหนื่อยง่ายไหมคะ หอบไหมคะ รู้สึกไหมว่า รู้สึกว่าหายใจหอบเนาะ แล้วก็บางทีนะ มันเหมือนกับบ้านหมุนโคลงเคลงนะ ระบบต่างๆในร่างกายนะ ในร่างกายของเรามันไม่สมดุลนะ มันขาดค่ะ มันขาดโอเมก้า 3 ขาดโอเมก้า 3 ความจำเนี่ย วางโทรศัพท์ไว้นะ เคยเป็นไหม ลืมหา อย่างแว่นตาเนี่ย แว่นตา บางทีเอาไว้อยู่บนหัวเนี่ย ไว้อยู่บนหัว แว่นตากูอยู่ไหนวะ หา เดินหาแว่นตา คำไปคำมา โอ๊ะ อยู่นี่เอง เคยเป็นไหม เคยเป็นไหม เราบ่อยมากเลยนะ เราเนี่ยบ่อยมากเลย มันลืม มันลืมเนาะ ขี้รำคาญ ขี้หงุดหงิด อะไรไม่ถูกใจก็ มักจะแบบ จะวีนง่ายค่ะ จะวีนเป็นอาการของวัยทองค่ะ วัยนี้นะคะ วัยทองนะ แบบ แต่ถ้าสมมุติว่าเรากินอาหารเสริม แต่ไม่ใช่อาหารเสริมล่ะ เป็นอาหารล่ะ เป็นอาหาร 5 หมู่ล่ะ เป็นอาหาร 5 หมู่ อย่างเช่น โอเมก้า 3 มันก็คือน้ำมันใช่ไหม แต่มันเป็นไขมันดี มันเป็นไขมันดี โอเมก้า 3 เนี่ย มันเป็นไขมันดี มันช่วยแบบหล่อลื่น หล่อลื่นข้อน่ะ ข้อเราที่มันแบบติดๆอ่ะ ข้อที่มันติดๆขัดๆอยู่เงี้ย ข้อเข่า ข้อแขน ข้อคอ ข้อหลัง มันช่วยหล่อลื่นได้ เพราะว่า โอเมก้า 3เนี่ยโอเมก้า 3เนี่ยมันทำให้กินเข้าไปแล้วเนี่ย มันคืออาหาร มันไม่ใช่ เสริมอาหาร แต่มันคืออาหาร แต่มันเป็นอาหารที่จำเป็น แล้วที่นอกจากมันจะช่วยไขข้อของเราแล้วเนี่ย มันคืออาหารของเซลล์ มันคืออาหารของเซลล์ ลดการอักเสบของเซลล์ ลดการอักเสบของเซลล์ ด้วยนะ เซลล์เนี่ยมันคือส่วนที่อยู่ในร่างกายของเราใช่ไหม มันไปทุกส่วนของร่างกายเรา ถ้าเซลล์เราอักเสบแสดงว่าเราป่วยละ แล้วทีเนี้ย โอเมก้า 3เนี่ยมันช่วยลดการอักเสบของเซลล์ด้วย นอกจากนั้นยังช่วยบำรุงสมองให้เรา อาการที่ หลงลืมเอ่ยนะ บ้านหมุนโคงเคงเอ่ย จะไม่มีแหละ จะไม่มีแหละ มันจะดีขึ้น คือมันจะดีขึ้น ถ้าเรากินทุกวันเป็นประจำนะคะ ข้อเข่าเอ่ย หัวใจเอ่ย หัวใจเอ่ย สมองเอ่ย สมองเอ่ยนะ เซลล์ต่างๆได้รับการ แก้ไข แล้วทีเนี้ย โอเมก้า 3ที่มนกินนะคะ เป็นโอเมก้า 3จากน้ำมันถั่วดาวอินคา อันนี้เป็นมีผลงานการวิจัย มีการวิจัยนะคะ ไม่ได้ว่าเก็บมาแล้วก็เอามาหีบเนาะ ไม่ได้เก็บมาแล้วก็เอามาหีบ แล้วก็เอามาใส่ขวดขายให้เราไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นผลงานการวิจัย ได้รับรางวัล ว่าเป็นอาหารของโลกเลยนะ เป็นอาหารของโลกเลยตัวเนี้ย นี่ โอเมก้า 3ของน้ำมันถั่วดาวอินคานะคะ เคสตัวอย่างเยอะมาก เพราะอันเนี้ยเขาอยู่กันมาเป็น10 ปีแล้ว มีเคสตัวอย่างเยอะมาก มีเคสตัวอย่าง ไม่ว่าจะเป็นคนที่ป่วยเป็นโรค เบาหวาน ความดันข้อติดหัวใจอะไร เยอะ เยอะ แล้วเวลากินนะ กิน บีบออกมาเนี่ย บีบตรงนี้เนาะ มันก็จะดูดขึ้นมา มันก็จะดูดขึ้นมานะคะ นี่ แรกๆนะคะ กินแค่หยดนะ หยดเนี่ย หยดอย่างนี้นะคะ ถ้ากินเยอะ คือร่างกายของเราใช่ไหม เรื่องร่างกายของเรามันไม่คุ้นไม่ชิน มันจะอาจจะ มีปฏิกิริยาได้นะคะ มีปฏิกิริยาได้ อาจจะสมมุติว่าคนที่เป็นเบาหวานเนี่ย คนที่เป็นเบาหวานเลือดจะหนืดเนาะ เลือดมันก็จะหนืดใช่ไหมแต่ทีเนี้ยพอเรากิน IncaOil เข้าไปเนี่ยพอเรากินโอเมก้า 3เข้าไปเนี่ยมันจะไปทำให้เลือดไหลเวียนดี ทำให้เลือดไหลเวียนดีพอเลือดเราไหลเวียนจากที่มันไม่ค่อยไหลหรือไหลน้อยไหลช้าซึ่งทำเป็นสาเหตุให้เราเหนื่อยง่าย มันพอเรากินเข้าไปปุ๊บมันไหลพอมันไหลปุ๊บเราจะรู้สึก เหมือนกับขึ้นเรือแล้วก็โคลงเคงนิดนึง แล้วเดี๋ยวร่างกายก็ปรับตัวได้เนี่ย ทีนี้พอเรากินวันที่1วันที่2วันที่3เราก็เพิ่มปริมาณมาเรื่อยๆ เพิ่มปริมาณมาเรื่อยจากหยดเดียวเนาะพร้อมอาหารนะแล้วก็2หยดนะมา3หยดนะคะ3หยดเช้าเที่ยงเย็นพร้อมอาหารนะเช้าเที่ยงเย็นพร้อมอาหารแต่อันเนี้ยคือมัน กินมาแบบ กินมาหลายปีละ กินมาหลายปีละกินได้ดึงขึ้นมาอย่างนี้ได้เลย ดึงขึ้นมา อย่างนี้ได้เลย แล้วตอนยิ่งตอนเช้านะคะ พอเราบีบเข้าตื่นมาตอนเช้ายังไม่ต้องล้างหน้าแปรงฟัน เอาบีบใส่ปากแล้วก็อมไว้ อมไว้ พวกกลิ่นปากพวกอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบ ไม่มีกลิ่นแล้วมันจะทำให้ ร่างกายของเราอะค่ะสะอาดมันเหมือนเอาน้ำมันดีอะไปไล่น้ำมันเสียในร่างกายของเรา มันจะทำให้เรามีผิวที่สวยใส ผิวสวยใสขึ้น แล้วก็ ผิวสวยใสขึ้นแล้วก็ขับถ่ายดีค่ะขับถ่ายดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเราทานต่อเนื่องกันนะคะทานต่อเนื่องกันสัก2เดือนเนี่ยค่ะ คนที่ปัญหาสุขภาพต่างๆจะดีขึ้นเลย จะดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยค่ะดีขึ้นเห็นได้ชัดเลยถ้าเราทานต่อเนื่องเป็นเวลา2เดือนขึ้นไปนะคะ2เดือนขึ้นไปจะรู้เลยว่าร่างกายของเราเนี่ย แตกต่างจากเมื่อก่อนมาก เนี่ยเคยไปหยดใส่ปากให้กับคนข้างบ้านคืนเดียวรู้เรื่องตื่นเช้ามาเดินตามมาหาเลยเพราะว่า มันรู้สึกว่าแตกต่างเฮ้ยทำไมตื่นขึ้นมามันเบาตัวอย่างเงี้ยทำไมมัน มันดีจังเลยอย่างเงี้ยมาหาเราเลยจะมาหาเราเลยนะ จากที่เดินติดติดขัดขัดหลังโก่งโก่ง กินเข้าไปเฮ้ยทำไมมันตึงมันมาหายตึงทำไมมันยืดหยุ่นได้ดีจังเลยเนี่ยทำไมมันยืดหยุ่นได้ดีจังเลยเพราะว่ามันไปช่วยจากข้อเข่าที่ติด มันจะ ไปทำ มันจากข้อเข่าที่ติดอ่ะมันจะเข้าไปทำให้ข้อเข่าของเรามันเหมือนได้น้ำมันหล่อลื่นอ่ะมันเหมือนได้น้ำมันหล่อลื่น สมองของเราก็จะมีความจำที่ดีขึ้น ความจำดีขึ้น สายตาดีขึ้น ความจำดีขึ้น หัวใจของเรารู้สึกว่า เอ้ย ได้รับการดูแล รู้สึกว่าไม่เหนื่อยง่าย รู้สึกว่าสดชื่นขึ้น กระฉับกระเฉงขึ้น จาก IncaOil มนกินมาเป็น กี่ปีแล้วอ่ะ หลายปีแล้วอ่ะ หลายปีแล้วนะคะ ไม่ได้ว่ากิน เยอะนะ ก็คือกินเหมือนปกติที่เรากินอาหารนี่แหละ เรากินอาหารอยู่แล้วใช่ไหม แต่เรากินไม่ครบ เรากินไม่ครบแล้วเราก็ขาด พอเราขาดปุ๊บสายตาความจำมันไป สายตาความจำมันไป มันไปเร็วกว่าปกติ ว่างั้นเถอะ มันไปเร็วกว่าปกติ แต่พอเราได้IncaOil เนาะ โอเมก้า 3 ของน้ำมันถั่วดาวอินคาของนิเคโอนี้นะคะ นิเคโอนี้นะ แล้วเราก็ดีขึ้น ผิวดีขึ้น สาวขึ้น สาวขึ้นกว่าเดิมนะ สาวขึ้นกว่าเดิม แต่ นะ ไม่ได้ว่า อุ๊ย โอเมก้า 3 เหมือนกัน บริษัทนี้ก็ IncaOil เหมือนกัน บริษัทนี้ก็น้ำมันถั่วดาวอินคาเหมือนกัน อันนี้ก็คงเหมือนกัน ไม่เหมือน บอกเลยว่าไม่เหมือน แต่บริษัทไม่เหมือนกัน มีงานวิจัยไหม รับรองคุณภาพได้ไหม นะ รับรองคุณภาพได้ไหม มีงานวิจัยรองรับหรือเปล่า แล้วที่ผ่านมามีเคสตัวอย่างแบบ เจ๋งๆไหม เราเองเนี่ยเราพูดได้เต็มปากเพราะอะไร เพราะเรากินเองไง เรากินเองแล้วเราก็ รู้เองไง เราไม่ได้ไปจำใครมาไง เราไม่ได้ไปจำใครมา แต่ทีนี้ คนที่ยังไม่แน่ใจเนาะ ยังไม่แน่ใจ ว่า เป็นป่วยอยู่ วัยเนี้ยเริ่มมีละ มีหวานหวานและ มีดันดันและ มีทั้งหวาน มีทั้งดัน แล้ว หมอให้ยามาอยู่อ่ะ กินได้ไหม ควบคู่ได้ไหม ได้ อย่าหยุดยานะ จนกว่าหมอ จะบอกว่า หยุดยา การที่หมอให้ยาคือ หมอ การที่หมอให้ยาก็คือ หมอเห็นว่าอาการเนี้ยต้องมียาควบคุม แต่หมอจะหยุดให้ยา ถ้าเราไม่แสดงอาการ ถ้าเราไม่มีอาการ หมอไม่จ่ายยาสุ่มสี่สุ่มห้านะ ถ้าไม่ป่วยอ่ะ หมอก็ไม่ได้ให้ยานะ ไปถึงเอาหมอยัดยาไม่ใช่นะ หมอเขามี <laughs> อะไรอ่ะ จิตวิญญาณของหมอ <laughs> <laughs> วัยไหนที่กินได้บ้าง โอเมก้า 3อ่ะเลือกวัยไหม ไม่เลือกวัยแน่นอนนะคะโอเมก้า 3ไม่เลือกวัยกินได้ตั้งแต่อยู่ในท้องเลยนะคะมีคนท้องบอกว่าให้กินโอเมก้า 3ใช่ไหมคนท้องต้องกินโอเมก้า 3ลูกเกิดมาจะได้ฉลาด ลูกเกิดมาจะได้ฉลาดเอาแล้วพอคลอดแล้ว อ่ะ คลอดแล้วกินตอนไหนก็กิน คลอดแล้วก็กินได้เลย เอากินได้เลยเพราะอะไรเพราะเราต้องมีน้ำนมให้ลูกอ่ะมีน้ำนมให้ลูกก็ต้องกินใช่ไหม แล้วเด็กที่เกิดมา ก็กินเด็กเนี่ย อย่างบางคนเนาะเกิดมาเนี่ยมี เหมือนกับ ภูมิไม่ค่อยดีตั้งแต่เกิดก็มีนะอย่างหลานชายเนี่ย จะเป็นแบบ กลมๆวงๆเขาเรียกอะไรเกลื้อนน้ำนม เกลื้อนน้ำนมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะมี อันนี้ก็คือหยอดได้เลยนะคะหยด หนึ่งหยด หนึ่งหยดเล็กๆใส่ปากเลยนะคะหนึ่งหยดเล็กๆใส่ปากเลย ถ้าเด็กที่เลี้ยงมาเนี่ยให้ร่วมกับโอเมก้า 3เนี่ยนะโอเมก้า 3ร่วมเนี่ยนะ โตขึ้นจะฉลาดมาก ฉลาดมากเลยนะคะ แล้วยิ่งบ้านไหนที่แบบ ให้กินตั้งแต่อยู่ในท้องอ่ะพอแม่คลอดแม่ท้องเนี่ย ให้กินคลอดออกมาก็กิน เด็ก เกิดมาก็ให้กินโตขึ้นโอ้โหความจำดีมากฉลาดมากเด็กนะ เด็ก แล้วทีนี้วัยรุ่นทำไมต้องกินวัยรุ่นกิน เพราะต้องใส่อาหาร เพราะต้องการพลังงานในการที่จะ ทำกิจกรรมต่างๆแล้วพอมาถึงวัยเราเนาะพอมาถึงวัยเรา ยิ่งต้องกินเพราะถ้าไม่กิน สายตาก็จะไปความจำก็จะไปเข่าก็จะไป ข้อก็จะไปเนาะโรค9โรค10ก็จะมานะ <laughs> โรค9โรค10ก็จะมาต้องกิน <laughs> ต้องกินนะคะ แล้ววัยอีกวัยหนึ่งวัยชรา วัยชราทำไมต้องกินแก่แล้วกินทำไมแก่แล้วก็ต้องกินค่ะแก่แล้วก็ต้องกินไม่อย่างนั้นเดี๋ยวก็จะป่วยเอาเจาะไอแจะนะเดี๋ยวก็จะป่วยเข้าโรงพยาบาลนู่นนี่นั่นนะ แล้วก็เข่าหลังก็โก่งงอ อะไรต่างๆนะ คือกินทุกวัยว่างั้นเถอะ กินทุกวัยเลยนะกินทุกวัยเลยนะ แล้วตอนนี้นะคะ IncaOil ของเรามีโปรพิเศษด้วยนะ มีโปรพิเศษ ซื้อ1แถมซื้อ2แถม1ซื้อ2แถม1หรือจะบอกว่าซื้อขวดเดียว ซื้อขวดเดียวไปลองดูก่อนได้425 บาทพร้อมส่งให้ถึงบ้านเลยกินเขามีโปรซื้อ2แถม1ใช่ไหมรวมกันซื้อ ก็อยากลองนี่แต่ถ้า รู้อยู่แล้ว ว่าโอเมก้า 3มันดีกับร่างกายของเรายังไง โอเมก้า 3มันดีกับร่างกายของเรายังไง ก็คือรู้อยู่แล้วอะใช่ไหมล่ะก็ซื้อไปเลย1โปรก็ได้ประโยชน์อะมันมีเยอะ
ประโยชน์
โทษเนี่ยหาแทบไม่มีเลยมีแต่ประโยชน์ค่ะขาดอะไรขาดได้อย่าขาดโอเมก้า 3เพราะว่าวัยของเรานะคะมันจะเสื่อมมันจะถอยมันจะเสื่อมมันจะถอย เราไม่อยากเสื่อมเราไม่อยากถอยเราไม่อยากเป็นภาระกับคนอื่น ไม่อยากเป็นภาระกับคนอื่นต้องกินค่ะ
ต้อง
อย่างมนเองตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรอยู่บ้าน
กิน
กินกินนอนนอนเดินเล่นออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆแล้วก็เริ่มอ้วนนะ แล้วก็เริ่มอ้วน ตอนนี้ควบคุมอาหารด้วยการทำ IF ควบคุมอาหารด้วยการทำ IF นะคะตอนนี้ IF ของมนก็แบบ ไม่มีครูนะไม่มีครู แค่ คือมนจะกิน กินมื้อสุดท้ายเนี่ยมื้อสุดท้ายไม่เกิน มื้อเย็นเนาะมื้อเย็นไม่ใช่มื้อสุดท้าย มื้อเย็นเนี่ยไม่เกิน1 ทุ่ม ไม่เกิน1 ทุ่มนะคะกินตั้งแต่6 โมง1 ทุ่มเนี่ยคือจบหรือคือถ้าเลยจาก6 โมงก็คือยังไงไม่เกิน1 ทุ่มจบแล้วก็ไม่กินอะไรเลยนอกจากน้ำนะไม่กินอะไร จะมากินอีกทีเที่ยงวันของพรุ่งนี้ ตื่นขึ้นมาแล้วตื่นขึ้นมาไม่กินอะไรเลยเหรอกินแบบ ถ้ากาแฟก็เป็นกาแฟดำ ทุกอย่างที่กินต้องไม่มีน้ำตาลเลยไม่มีน้ำตาลเลยนะคะกินกาแฟดำกินพวกชานะคะกินชาที่ไม่มีน้ำตาลไม่ใช่ชานมไข่มุกนะ กินชาแล้วก็กินกาแฟดำได้นะคะไม่กินไม่ต้องไปกิน ที่มันมีน้ำตาลเนี่ยไม่ได้เลยนะไม่ได้เลย จนถึงเที่ยงนะคะจนถึงเที่ยง แล้วก็กิน ช่วงเนี้ยมนจะกินอยากกินอะไรกินเลย อยากกินอะไรคือกินช่วงนี้เลยนะคะแล้วก็บ่ายโมงต้องจบนะบ่ายโมงต้องจบแล้วจากบ่ายโมงถึง6 โมงเย็นเนี่ยไม่แตะอะไรเลยยกเว้นน้ำ ยกเว้นน้ำจะไม่แตะอะไรเลยนี่คือการแบบดูแลตัวเอง ว่า เอ้า มื้อเช้ามันสำคัญ แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่กินนะคะ ถ้าเราไม่กินเนาะ ร่างกายของเรานะคะ มันจะเอาพลังงานหรืออะไรที่มันกักเก็บเอาไว้อะ เอาออกมาแล้วก็ใช้พลังงานตรงนั้น มันจะรู้สึกหิว มันจะรู้สึกหิว มันจะรู้สึกหิวอยู่พักหนึ่ง พอรู้สึกหิวแล้วเราก็ทำโน่นทำนี่เพลินไป แล้วก็ลืมไปเลยว่าหิว นั่นแหละ คือร่างกายของเรามันได้เอาส่วนนั้นออกมา แล้วก็รู้สึกว่าไม่ขาด มันก็เลยไม่หิว เอาออกมาใช้ เอาไขมันออกมาใช้ ทำให้เราร่างกายของเราเนี่ย มันไม่ขาดอาหาร มันไม่ขาดอาหาร มันก็เลยแบบ อยู่ได้แบบไม่เป็นไรเลยนะ บางคนบอกว่าจะเป็นกระเพาะไหม มันอดอาหารขนาดนั้น มันจะเป็นกระเพาะไหม ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งจนเที่ยงวันอีก จนเที่ยงวัน ลองดูแล้วค่ะ ลองมาเป็นเดือนแล้วค่ะ ไม่เป็นไรเลย ไม่เป็นไรเลย ไม่ปวดท้อง ไม่อะไรเลย ไม่ ถ้าคนทำไม่ได้ ให้หยุดกินจุกจิก อะไรก็ตามที่ไม่ใช่เวลาอาหาร อย่าหยิบเข้าปากนะ อย่าหยิบเข้าปากเด็ดขาด มนเนี่ย บางทีทำอาหารให้หลานเนาะ ทำอาหารให้หลานเผลอกิน เผลอกิน กินกินเข้าไป จะกลืน นึกขึ้นได้ เฮ้ย ไม่ได้ กลืนไม่ได้ คายออกค่ะ กระดาษทิชชู่มา คายออกเลยค่ะ จะกลืนอยู่แล้วยังคายออกอ่ะ คิดดูล่ะ ไม่ยอมให้แบบร่างกายของเรา เพราะไม่อย่างนั้นมันจะหลุด IF ค่ะ มันจะหลุด <laughs> มันจะหลุดค่ะ อินซูลินซึ่งมันแบบต่ำแล้วเนี่ย พอมันได้อาหารเข้าไป พุ่งปี๊ดขึ้นมาอีก ไม่ได้ ต้องหยุดเลยนะคะ หยุด <laughs> หยุดเลย และก็พอเราทำแบบนี้เป็นประจำร่างกายของเราก็จะชิน เราเองก็จะชินว่าในช่วงที่ไม่ใช่เวลาอาหาร เราจะไม่กินอะไรเลย เราจะไม่กินอะไรเลย หนึ่ง ประหยัด <laughs> ประหยัดไหมล่ะ ไม่ต้องมีขนมจุกจิก ไม่ต้องมีชานมไข่มุก ไม่ต้องมีอะไรเลย น้ำเปล่าอย่างเดียว กินน้ำเปล่าอย่างเดียวเลยค่ะ ตัวเบามาก ลองทำดูนะ ไม่เชื่อลองทำดู ตัวเนี่ยเบามาก แล้วก็รู้สึกว่าจากเมื่อก่อนที่ข้อติดเข่าติดลุกแบบค่อนข้างจะยากๆ ลุกค่อนข้างจะยากๆ <laughs> มันก็ทำให้แบบลุกนั่งสะดวก เดินเหินสะดวก ขึ้นลงบันไดได้สะดวก <laughs> มันขึ้นลงบันไดได้สะดวก ลุกนั่งสะดวกดีมากเลย มันตัวเบาค่ะ มันตัวเบานะ ลองดูตั้งแต่1 ทุ่ม ไม่กินอะไรเลย จนเที่ยงเลย จนเที่ยงเลย แล้วหลังจากนั้นเขาบอกว่า บ่าย 4 โมงเนี่ย มีแบบ ผลไม้บ้างก็ได้อะไรเงี้ยแต่มันไม่เลย มันไม่กินอะไรเลยจนถึง6 โมงเย็นเลยเดี๋ยวนี้คือทำตัวเองให้แบบให้มีวินัยอ่ะให้มีวินัยในตัวเองคือเวลาอาหารจะกินก็คือในเวลาอาหารเท่านั้นควบคู่กันกับกิน IncaOil ควบคู่กันนะคะจะทำให้เราเนี่ยไม่ขาดสารอาหารแน่นอนไม่ขาดสารอาหารแน่นอนอยากจะกินอะไร กินในช่วงเวลา กินในช่วงเวลาที่กินอาหาร จากเที่ยงถึงบ่ายโมงกินเข้าไปอยากกินอะไรกินเข้าไปเตรียมไว้ อยากกินของหวานกินได้ไหมกินเลยกินตอนนั้นอยากกินลอดช่องเหรอกินเลย <laughs> อยากกินมะม่วงสุกเหรอกินเลยอยากกินทุเรียนเหรอกินเลยกินช่วงเวลาอาหารแต่หลังจากนั้นหยุด รูดซิปปาก ยกเว้นน้ำ <laughs> ยกเว้นน้ำ <laughs> น้ำกินได้น้ำกินได้นะ กินแบบเนี้ยมันจะทำให้แบบตัวเบาค่ะตัวเบานะ ประโยชน์ของโอเมก้า 3นะคะประโยชน์ของโอเมก้า 3มีมากเลยนะคะประโยชน์ของโอเมก้า 3เนี่ยมันมีมากเพราะว่าร่างกายของเรามันผลิตเองไม่ได้มันต้องกินเข้าไปเท่านั้นนะมันต้องกินเข้าไปเท่านั้นแล้วมันช่วยอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็น หวานหวานเนาะ แล้วก็หวานดันภูมิแพ้นะคะ และอีกอะไรอีกนะ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยข้อติด ที่ข้อติดเข่าข้อ โรค9โรค10ใช่ไหมโรค9โรค10อะไรต่างๆมันช่วยค่ะมันช่วยร่างกายของเรา ให้มีสุขภาพที่ดีนะคะไม่ว่าจะเป็น อะไรก็ตามอ่ะที่มันเรื้อรังอยู่กับเราอ่ะ เรื้อรังอยู่กับเรานะโรคต่างๆก็พูดเยอะไม่ได้นะพูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวมันจะโดนนะเดี๋ยวมันจะโดนเราไม่ใช่หมอนะก็โรคต่างๆที่เป็นแล้วกันกินควบคู่ไปกับยา จนกว่า หมอจะบอกว่า ไม่ต้องเอายาไปแล้วนะไม่ต้องเอายาไปแล้วนะแล้วก็มีหลายคนนะที่แบบใช้โอเมก้า 3จนเดี๋ยวนี้ไม่ต้องกินยาแล้วนะคะไม่ต้องกินยาแล้วหมอหยุดให้ยาไปแล้ว หมอหยุดให้ยาเองเลยนะไม่ได้ว่าหยุดเองนะไม่ได้หยุดเองนะ โปรโมชั่นตอนนี้นะคะโปรโมชั่นตอนนี้ดูก่อนว่ามันมีโปรอะไรนะ ตอนนี้มีโปรโมชั่น แป๊บหนึ่งดูก่อน ซื้อ2แถม1ซื้อ2แถม1ดูก่อนราคาเท่าไหร่2แถม1 800กว่าบาทนี่แหละแต่ว่าเดี๋ยวจะเอาให้แน่นอนก่อนว่ามัน800เท่าไหร่ ซื้อ2แถม1เอากินแบบกินที ให้มันอยู่ได้3 เดือนเลย <laughs> ซื้อทีอยู่ได้3 เดือนเลย มันก็ แทนที่เราจะแบบร้อยป่วยแล้วไปหาหมอมันก็สิ้นเปลืองใช่ไหมมันสิ้นเปลืองด้วยแล้วก็เสียเวลาด้วยลูกเต้าเราก็ต้องไปเฝ้าโอ้ยลำบากลำบนนะ นี่เอาเงินมาซื้ออันเนี้ยลองดูขวดหนึ่งก็ได้ถ้าไม่มั่นใจนะก็ลองดูขวดหนึ่งก็ได้เพราะว่าอันเนี้ยเราก็ซื้อ เมื่อก่อนนะซื้อทีละขวดเนี่ยซื้อทีละขวด งบน้อยเบี้ยน้อยหวยน้อยซื้อทีละขวดนะ ขวดหนึ่งก็กินได้นานค่ะกินได้นานเพราะว่ากินเนี่ยดู หยดนะแรกๆเนี่ยหยดแบบนี้แหละหยดเอานะ3หยดเนาะ แรกๆเนี่ยหยดเอาแค่3หยดนะคะ ซื้อ2แถม1นะคะ ไม่ใช่800สิมัน900 985 985ซื้อ2แถม1นะคะ ซื้อ2แถม1นะ แล้วก็หรือแบบชนิดทดลองนะคะแบบชนิดทดลอง425บาท ส่งให้พร้อมรอสอเลยนะ เวลาซื้อไม่ได้โอนมาที่มนนะโอนเงินเข้าบริษัทเลยนะโอนเงินเข้าบริษัทเลย แล้วบริษัทก็จะจัดส่งให้มนเองก็เป็นผู้แนะนำเป็นผู้ที่ใช้ดีแล้วก็เอามาบอกต่อเฉยๆนะคะ วันนี้ก็ ใครเข้ามาตรงนี้ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะโชคดีมากๆเลย ช่องทางการติดต่อนะคะถ้าอยากติดต่อสอบถามก่อนได้มีห้องเรียนรู้ไปเรียนรู้ดูก่อนไปฟังดูก่อนว่ามันเขาคนอื่นที่เขากินแหละมันเขาดีจริงไหมเข้าไปลองฟังดูก่อนได้ยังไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะทักมา ในโปรไฟล์นะคะจะมีบ้านเขียวอยู่นะกดตรงนั้นอย่ากดที่อย่าเข้าตรงกล่องข้อความนะอย่าเข้าขอข้อความนะให้ไปกดที่ลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์นะคะแล้วมันจะมีลิงก์บ้านเขียวอยู่นะคะก็กดมาสอบถามตรงนั้นได้เลยนะคะกดมาสอบถามตรงนั้นก่อนได้เลย ไม่ต้องไปที่กล่องข้อความนะคะกล่องข้อความมันจะบล็อกนะคะมันจะบล็อก มันใช้ไม่ได้นะคะโอเคแล้วเจอกันใหม่ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ